พี่น้องจินตนาการถึงขัวหนูขัวหนูหน้านี่ เอาผักสะเดาใส่ลงไปแบบนี้บ่เป็นใส่ลงไปเลยเด้พี่น้อง
โอ
ใส่เอาแต่น้ำมันไหม
้ ใส่เอาแต่น้ำเนาะ
ใส่หน่อย บ่ได้เดี๋ยวใจแน่
โอ้ยครับ สิขอถามแหน่อันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านย่างเนาะเอ้ยคนผู้งามนี่งามแห้งนี่
สับไก่ค่ะพี่น้อง
สับไก่นะครับเบ้ยเบิ่งนะ เรา สับไก่จังไดมีวิธีสับไก่บ่จังไดนี่
ง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะเวลาเฮาสิสับไก่นี่ มีวิธีที่ทำให้รวดเร็ว คิดเห็นหน้าผัวไว้พี่น้องคิดเห็นหน้าผัวไว้
โอ้ย
นี่
เออ
นี่
เออ
ขาดดีปานหยังพี่น้อง
เออ
นี่
เออ
โอ้ของแท้
นี่
เออ
อีหลี เทคนิคง่ายๆคือ
เบ้ย
คิดฮอดหน้าผัว
คิดเห็นหน้าผัวกันแล้วเลย
นะครับก็
ต้องมีเทคนิค
ต้มไก่ไม่เด้อครับผม
ครับวันนี้มาเยี่ยมชมแม่ ผู้ใหญ่ชุติการเนาะ โอ้ เบิ่งว่า เราซับไก่เนาะ
มื้อนี้มีโอกาสได้ต้อนรับ หัวหน้าแล้วก็ท่านผู้ใหญ่เนาะ
ครับโอ้ขอบคุณ
นะครับเพราะว่ามื้อนี้ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นขัวเอ้ยเพิ่นนั่นสีขาวพี่น้อง
สีขาววันนี้สีขาว
สีขาวค่ะแล้ว
เออ
ก็เลยขาไก่ตามประเพณีบ้านเฮา
ครับ
เวลาสีขาวก็ต้องขาไก่ค่ะ
โอ
เพราะฉะนั้นห้น้าที่บ่ต้องห่วง ก็คือต้องเป็นหน้าที่ของแม่บ้านคือเฮา
อันนี้ ได้กี่กระสอบแบบผู้ใหญ่วันนี้
พี่น้องเว้าตรงๆซะ ซื้อเหล้าแล้ว รวมค่าอาหารรวมหยังแล้วเบิด 3-4 พัน
<laughs>
สีขาวได้เก้ากระสอบ
ได้ <laughs> กำไรทั้งหมดมาเนาะ
แต่ ก็บ่เป็นหยังค่ะ
บ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังค่ะ
เราสายเกษตรแล้ว
แม่นค่ะ
อ๋อ
กะขาไก่ขาหยังเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเนาะผู้เพิ่นมาซอย
โอ้ยแม่ผู้ใหญ่ใจดีแท้เนาะวันนี้
วันนี้ก็สิคั่วไก่เป็นสูตร
เบิด
เฉพาะตัวได้ค่ะบ่มีผู้ใดเหมือนบ่เหมือนผู้ใด ค่ะเป็นสูตรคิดเอง สูตรผีบอก
สูตรพี่บอก
แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บก็บ่สากินเด้อ แซ่บบ่แซ่บก็สากินเด้อค่ะเด้อ้
โอ นี่เนี่ยแม่ผู้ใหญ่อันสายจวดเนาะ ถ้าได้แม่ผู้ใหญ่ชุติการเนาะ
ค่ะ
ครับแต่อีกอย่างหนึ่งคือแม่ผู้ใหญ่สายจวด
จวดอย่างเดียวค่ะ
นี่ จวดอย่างเดียวครับโอ้ยเบิ่งเรา
เดี๋ยวต่อไปเราจะไป ไทยมาเลย เดี๋ยวต่อไปเราจะไป คั่วไก่สูตรชุติการแซ่บแน่นอน 100%
เออ แม่ผู้ใหญ่
แล้วเขาคนแชร์คนคอมเมนต์คนติดตามเยอะมากเลย
คั่วไก่ค่ะ สูตรผีบอก
แซ่บบ่
แซ่บแน่นอน 100% รับรองสูตรนี้
เอ อคั่วไก่เนาะ
คั่วไก่ห่อกับมี่ตะไคร้ค่ะกระเทียมพริกแห้ง
ผมก็กดให้แกตลอด
พริกแห้งนี้ไม่ใช่พริกธรรมดานะคะนี่พริกมาจากอุบล
เพราะว่าเขามีความกล้า
มาจากอุบล
พริกมาจากอุบล
ตะไคร้มาจากไหนครับ
ตะไคร้อยู่แถวนี้แหละค่ะ
ตะไคร้นี่
แต่ใครวะ
คาล่ะ
ตะไคร้วัด
ถามหน่อยว่าไอ้
บ่ได้ใส่พี่น้อง คั่วไก่จะไม่ใส่ขาเด้อบ่แม่นต้มบ่
โอ้ไม่ค่ะ
เออเออนี่
แม่นต้ม อันนี้คั่ว
อ๋อ
สูตรมันมี
นี่
มันเป็นสูตร
สูตร
สูต
มันเป็นสูตร
ร
นี่ใส่ตะไคร้ใส่พริกแห้งใส่กระเทียมพริกไทย
อืม อืม อืม
นะคะแล้วก็ บัดนี้เฮาก็จังเดี๋ยวเฮาจะเอาไปคั่วเดี๋ยวพี่
ใส่
โอ
น้องสิค่ะ
โคกบ่ใส่โคกนำ
้ย
โอ้ยโคกก็ใส่แล้วเนาะถาม
ใส่คก
โอ้
นี่เถอะสิตามแบบไหนครับว่าใส่โคก
จากแล้วยัน
ไอ้ถามเพิ่นได้ว่าเพิ่นตามเที่ยวนี้เพิ่นคิดฮอดหยัง
เบิร์ด คิดว่าเอ้า ผมก็ถามอันหนึ่งว่าถ้าตำแบบธรรมดาตำยังไง
ตำแบบธรรมดากับตำจังซี่ล่ะค่ะนี่
ครับ สิเนาะ
อืม
ถ้าตำแบบเป็นหน้าผัวล่ะ
ใบนี้จะบ่แล้วง่ายค่ะ
อ๋อถ้าตำ
คันเฮาอยากแหลกเร็วเฮาอยากให้ละเอียดเร็วขึ้นฮอดหน้าผู้ใหญ่บ้านดอกค่ะ
หน้าผัว ในจุบันเลย
บ่ คือเฮาหน้าไผก็ได้ที่เฮาสั่ง
ขึ้นฮอดอะไร โอ้พี่ดาที่เฮาสั่งติ
ที่สั่ง
แม่
หน้าผัวไปแล้ว
อีใดเว้าพื้นเฮาดุๆอะ
บ่
<laughs>
อีใดเว้าพื้นเฮาดุชึดฮอดหน้า
คันเฮาบ่คืนหยัง
เออ
โลด
เฮาก็ตำไปแรงสิค่ะ
เออ
แต่คันขึ้นฮอดหน้าคนที่เฮาสั่งก็ตำสิค่ะ
เออ
จังซี่นะคะ
บ่ให้คุกสิแตกพอแล้ว
วายคกแตก โอ้อันนี้เป็นแบบถ้าคิดถึงคนที่เรารัก
เทคนิคเป็นเทคนิค
เทคนิคเนาะ
แม่นค่ะ
ต้อง
เราตาม
มัน
เวลาตำให้
ช้า
มีเทคนิคอยู่
คิดถึงคนที่เกลียด
ถ้าคิดถึง
คิดถึงคนที่เราเกลียดไว้
ใช่
รับรองละเอียดดีเครื่องแกง
ละเอียดมุนมุน
หอมอร่อยอย่างนี้เลย
มุนหอดคุก
มุนคก
โอ้ย พอแล้วพอแล้ว
อันแม่พี่ใหญ่โอ้ยเสียบเนาะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้
พร้อมแล้วพี่น้องนี่
ยัง
อันนี้เป็นขั้นตอน
ปัด
อันนี้เป็น
การจะคั่วไก่
ขั่วไก่ต้องคั่วเครื่องให้หอมก่อนค่ะ
อืม อืม
นี่ตะไคร้
<laughs>
ตะไคร้กระเทียมพริกแกง
ป
พริกัไทย
ด
ก็แซ่บเนาะ
คั่ว
เอานี่เขาไม่ใส่น้ำมันบอก
โอ้ย
ไม่นี่คั่วไงคั่วไม่ใช่ทอด
คั่ว
โอ
คั่ว
้ ใส่นี่บ่สัน
นี่พี่น้อง ใส่หยัง เดี๋ยวเราเอาเนื้อไก่ลงไปแล้วก็คั่วกับเครื่องจนหอม
พูดสิ
อันนี้
เด้อ
อุ้ย
แม่ผู้ใหญ่ขัวไก่นี่คิดฮอดผู้ใดครับ
โอ้ย
คิดฮอดหยัง
ก็คือรอดผัวคือเก่านั่นแหละค่ะ
ใช่
เพราะว่าเฮาไม่หยังนี่ไม่
โอ้ ย
เอามันเขาไม่ใส่ไวน์บอก
บ่แม่นใส่บ่ได้ใส่บ่ได้
ผมปกติผมเคยดูสารคดีพวกฝรั่งเขาใส่ไวน์ใส่อะไรนะ
ใส่ อันแม่ผู้ใหญ่นี่
อะไรไหว้ติคะไหว้ขาวติ
จริงจังแฮงเนาะแม่ไม่รีตีแม่ผู้ใหญ่กินฮอดผัวสิ
คือรอดผัวค่ะเพราะว่าเราต้องทำให้อร่อยนะคะเพราะว่า
โอ้ โอ้
เราต้องให้ผัวเรากินอย่างอร่อยอร่อย
ประเทศ
ใช่
นะคะนี่
จีนเขาก็ใส่พวกอันนั้นนะ
มั ดใจผัวเนาะ
ก็หมัก
แมนค่ะนี่เสน่ห์ปลายจวักค่ะ
โอ้ยสุพ่อแต่ผู้ใหญ่บัน
นี่ โอ้ยหลงไหลยอดหยังยอดนี่นี่ว้าย
โอ้ยมัก โอ้ยดิ <laughs>
อะไรมาเล่าจีน
เราจีน
เออเคยเห็นคลิปจีนเขาใส่นะ จริง
นี่ค่ะ
อันนี้นี่ได้ต้มก่อนมาครับเนี่ย
พี่น้องเอ้ยเบิ่งน่ะ
คั่ว
เรามักแห้งมักแห้งนี่สองคนผัวเมียนี่เรามักกันแห้งโอ้ย
เอาเด้อ ขัวไก่พี่น้องมาหาต้นผักสะเดา
นี่ ผักสะเดา
นี่น้อยยอดงามๆ
บ่แม่นนั่นขี้เหล็ก
ว่ามันก็คมคือกันล่ะ
บ่แม่นมันคมคนละอย่าง
ใส่ละต้นสะเดา
นี่สะเดาสะเดานี่โอ้ย
พี่น้องเอ้ยเนาะคำหมื่นบ้าบ่หูต้นสะเดาต้นขี้เหล็กมันขมคือกันล่ะวะ
โอ้ยไปเอา บ่แม่นคมคนละอย่างกับตัวนี่
บ่ อ่ะเป็นหยังขัวไก่คือใส่ผักสะเดาเพราะว่า
<laughs> โอ้ยหมื่นหมื่นพี่น้องได้ผักกระเดาไปแล้วเนาะ
จ้า
เอออันนี้สูตรยังนี่สูตร
สูตร
พี่บอก
พี่บอก
โอ้ย
ขัวไก่สูตรเท่าก็คือพี่น้องจินตนาการถึงขัวหนูหน้านี่ เอาผักสะเดาใส่ลงไปแบบนี้บ่เป็นใส่ลงไปเลยเด้พี่น้อง
อ๋อใส่เอาแต่น้ำเนาะ
ใส่เอาแต่น้ำมันไหม ใส่หน่อยนึง
แล้วก็เอาใบมันออก
เอาต้องเอาใบมันออกข้าวสันสิขมแห้งเอาพ่ออำลำพ่ออำลำ
อำลำเนาะโอ
ค่ะขม้อำลำ
สูตรยังนี่สูตรพี่บอก
นี่ พี่น้องลองไปทำตามคั่วไก่ ธรรมดานี่แหละแต่ว่าเราเพิ่ม ผักสะเดาลงไปหน่อยนึงนี่ใส่ลงไปหน่อยนึงแล้วก็เอาใบออกนะคะบ่ต้องใส่ไปโดน
โอ
ใส่เพราะมันข้มหน่อยนึง
ย เป็นแซ่บดอกพี่น้องเนาะ
นี่ขัวไก่
มือดึงออกเลยเนาะ
มันจะขมๆหน่อยนึงพี่น้องจินตนาการถึงขัวหนูหน้า
มือ
ขัวหนูหน้ามันสิมีโพนมีหยังมันสิขมแต่ขัวไก่เฮา ใส่เพราะมันขมแล้วเฮาก็เอาใบมันออกเนาะพี่น้องเนาะนี่
เสร็จพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ
เดี๋ยวสิซิมไปเบิ่งพี่น้อง
เบิ่งนะ
มาซิมค่ะ เยี่ยม ขมอำลำขมอำลำ
บื้อ
ค่ะ
สุดยอด
สุดยอด
บื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเนอะ วิธีสารมันเฮาเนอะ เอ้ยเบิ่งนะ คั่วไก่ใส่ผักสะเดา ขมอำลำอำลำครับ